แต่ในขณะเดียวกันคุณผู้ชมวันนี้เองก็เป็นวันที่ เรียกง่ายว่าเป็นก้าวมิติใหม่ แห่งการประกาศคลายล็อก
ค่ะ
จนกระทั่งตอนนี้เนี่ยทางด้านของสนามบินเชียงใหม่เองเขาก็ได้มีการเปิดเที่ยวบินแรกวันนี้ด้วยนะครับโดยวันนี้เนี่ยท่าอากาศยานนานาชาติเชียงใหม่เนี่ยได้มีการเปิดให้ผู้โดยสารเนี่ยทยอยเข้ามาใช้บริการหลังจากที่ปิดไปนานกว่าสองเดือนเลยครับคุณผู้ชมโดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยสายการบินบางกอกแอร์เวย์เนี่ยจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเดินทางมาถึงท่าอากาศยานนานาชาติเชียงใหม่นะครับเป็นเที่ยวบินขาเข้าภายในประเทศเที่ยวแรกในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีโดยมีผู้โดยสารมาทั้งสิ้นอยู่ที่ สี่สิบแปด คน บรรยากาศภายในอาคารผู้โดยสารครับยังเปิดให้บริการเนี่ยเฉพาะอาคารผู้โดยสาร ภายในประเทศซึ่งพบว่ายังมีผู้โดยสารเนี่ยมาใช้บริการค่อนข้างน้อยเพราะว่าการบินเอ่อเพราะว่าสายการบินเนี่ยเปิดให้บริการเนี่ยไม่มากนัก สำหรับร้านค้าเนี่ยในสายการเอ่อในสนามบินเนี่ยก็มีการเปิดให้บางส่วนและบางส่วนเนี่ยก็ยังคงปิดอยู่ไม่ได้ให้บริการนะครับเนื่องจากว่ามีผู้โดยสารเนี่ยไม่ได้มากนักทั้งนี้เองบริ บริเวณอาคารขาเข้าภายในประเทศเนี่ย มีเจ้าที่ที่คอยตรวจคัดกรองผู้โดยสารเข้ามาเนี่ยตามเกณฑ์ที่มีการแบ่งเอาไว้อยู่สองกลุ่มนะครับกลุ่มแรกเลยเนี่ยคือผู้ที่ได้รับวัคซีนทุกชนิดครบทั้งสองเข็ม
อืม
และผู้ที่ได้รับวัคซีนแอสตราเซเนกาหนึ่งเข็มหรือวัคซีนของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันหนึ่งเข็ม อันนี้คือกลุ่มของผู้ที่ได้รับวัคซีนนะคือกลุ่มแรกนะในกลุ่มแรกนี้ยังมีอีกอีกอีกกลุ่มหนึ่งก็คือผู้ที่ได้มีการตรวจโควิดแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ มาแล้วหรือการตรวจแบบ เอ ที เค ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงและผู้ที่เคย มีประวัติติดเชื้อโควิดกลุ่มนี้เนี่ยไม่ต้องเข้ารับการตรวจแบบ swab และไม่ต้องกักตัว อ่านั่นหมายความว่ากลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มผู้ที่ได้รับวัคซีนกลุ่มที่เอ่อกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยคือผู้ที่ได้รับวัคซีนและผู้ที่ได้มีการตรวจแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ หรือ เอ ที เค ในลักษณะของ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงที่ผ่านมาอันนี้คือไม่ต้องกักตัวนะ ส่วนกลุ่มที่สองคือผู้ที่โดยสารที่ไม่ตรงตามเกณฑ์ข้อที่กำหนดเอาไว้ในข้อแรกหรือการตรวจโควิดแบบ เอ ที เค มาแล้วเนี่ย จะต้องรับการสวอปที่ด่าน
อืม
จากนั้นเนี่ยจะได้กลับไปรอผลที่บ้านพักหรือที่พักของคุณโดยเขาจะมีการโทรไปแจ้งผลเนี่ยให้คุณทราบภายในหนึ่งวันหากไม่ติดเชื้อสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ ไม่ต้องกักตัว โดยเบื้องต้นครับเที่ยวบินที่เดินทางเอ่อเข้ามาจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยมีผู้โดยสารจำนวนทั้งสิ้นเนี่ยหกคนอยู่เอ่ออยู่ในกลุ่มของไม่เสี่ยงต่อการ
ที่เสี่ยงไม่ตรงตามเกณฑ์
แพร่ระบาด อ่าไม่ตรงตามเกณฑ์เออ
ใช่ค่ะ
ซึ่งมีอยู่ทั้งหมดหกคน
อืม
นะแล้วก็จะต้องมีการเข้าเนี่ยสวอปเนี่ยแล้วก็กักตัวในพื้นที่กักตัวเนี่ยจากเจ้าที่ด้วย ทั้งนี้ครับทางด้านของนาวาโทมัธมัธยัน ไกรสอนทองศรีนะครับรองผู้อำนวยการท่าอากาศยานเชียงใหม่เนี่ยได้มีการกล่าวอีกว่าขอให้ผู้โดยสารเนี่ยที่มาใช้บริการท่าอากาศยานเชียงใหม่เนี่ยมั่นใจมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยเจ้าที่เนี่ยได้มีการรับการฉีดวัคซีนเนี่ยครบทุกคน
อืม
ส่วนพื้นที่การทำความสะอาดเนี่ยก็มีการเน้นย้ำเรื่องของความสะอาดเนี่ยทุกๆหนึ่งชั่วโมง นอกจากนี้เนี่ยยังได้มีการบอกอีกครับว่า สำหรับเที่ยวบินเนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ากันยายนนี้เนี่ยยังมีค่าเฉลี่ยเนี่ยน้อยอยู่ประมาณสิบเที่ยวต่อวันโดยเที่ยวแรกเนี่ยมีผู้โดยสารเพียงสี่สิบแปดคนแต่หลังจากวันที่สิบห้าเป็นต้นไปจะมีจำนวนเที่ยวบินเนี่ยเพิ่มขึ้นตามลำดับและคาดว่าภายในสัปดาห์นี้น่าจะมีผู้โดยสารเนี่ยถึงหลักพันคนด้วยนอกจากนี้นะครับทางด้านของแน่นอนแหละเรารู้เรารู้กันอยู่ดีอยู่แล้วว่าสนามบินสิ่งที่ต้องคู่กับการทำงานของสนามบินก็คือเหล่าบรรดาพี่ๆแท็กซี่ทั้งหลาย
อืมค่ะ
ที่อยู่บริเวณหน้าสนามบินคอยให้บริการแก่ผู้ใช้บริการ ก็มีการออกมาเปิดเผยครับว่าที่ผ่านมาเลยเนี่ยนะ ตั้งแต่สนามบินมีการปิดตัวไปเกือบสองเดือนกว่าเนี่ย แน่นอนว่าขาดรายได้ ก็คาดว่าการที่สนามบินได้กลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งจะเป็นมิติใหม่ จะเป็นหนทางใหม่แห่งการกลับมาฟื้นฟูเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของเชียงใหม่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เรียกได้ว่าเป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นกับธุรกิจการท่องเที่ยวเนาะอันนี้เราก็ต้อง รอติดตามกันต่อไปว่ามาตรการดังกล่าวนี้เนี่ยอย่างที่ผมได้เคยมีการรายงานไว้ว่าแต่ละจังหวัดเขาจะมีมาตรการในการเดินทางเข้าออกของแต่ละแต่ละพื้นที่
อืม ที่แตกต่างกันค่ะ
อ่ะใช่อันนี้คุณก็ต้องอาจจะตรวจสอบให้ดีๆนะว่าตกลงแล้วเนี่ยคุณต้อง ผ่านเกณฑ์ของเขาไหมต้องมีการตรวจไว้ก่อนหรือเปล่าต้องมีเอกสารออกมาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้มีการฉีดวัคซีนครบไหมเตรียมให้พร้อมเพื่อที่จะอย่างน้อยๆเนี่ยเป็นการป้องกันตัวเราเองด้วย และป้องกันคนรอบข้างเราด้วยอ่ะอันนี้ก็ฝากเอาไว้เนาะ